ทรงไดสาวกศาสดารับปฏิบัติมาแต่องค์สมเด็จพระควานเห็นแจ้งจตุสาสเสรจบันรู้ทางที่อันประงับและดับทุกภัย สเสด็จพระผู้ตรัสไตรปัญญาผ่องใสสะอาดและปราดมัวมองหานห่างทางข้าสึกปองบอมีลำพองด้วยกายและวาจาใจเป็น ปุ่อันภัยสร้างแดโลกกลและเกิดพิปุ่นพูนพนสมยาเอารถทศพลมีคุณอนอนอนเนจจะนับเหลือตรา พระสราพกทรงคุณาหนูคุณประดุดลำพันด้วยเดชบุญค่าอภิวันพระตรยรัตนอุดมดิเรกนิราช ตงช่วยขจัตดพลพยภัยอันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสู่